สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมกล่องเก็บความเย็น TOUGHBUILT ในซีรีส์ StackTECH นะครับ โดยมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเปิดเหมือนกับกล่องทั่วๆไปของ TOUGHBUILT ภายในตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับใส่เจลแผ่นเจลความเย็นของ TOUGHBUILT นะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีจำหน่ายรอเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ และสิ่งที่เขาแถมมาให้ก็คือ กล่องใสตัวนี้นะครับ เป็นถาดใสเก็บไว้ด้านใน ส่วนใหญ่ผมจะเอาใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วเพราะว่าเวลามันละลายผมก็ยกไปเททิ้ง แล้วก็ใส่น้ำแข็งใหม่มาได้เลย หรือว่า บางครั้งก็ใส่เครื่องดื่มไว้ด้านบน แล้วก็เอาน้ำแข็งและเจลเย็นไว้ข้างล่างนะครับ โดยความลึกของเขานะครับ มันลึกประมาณหนึ่งเนี่ยใส่โค้กสองลิตรได้นะครับ วางเฉียงๆหน่อย แล้วก็ถ้าใส่เครื่องดื่มที่เป็นกระป๋อง สามารถใส่ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กระป๋องเลยนะครับ แล้วก็ถังเนี่ยถือว่าใหญ่พอสมควร แต่ว่า มันโดนวางมาในลักษณะทรงที่สูงนะครับ เห็นไหมครับ ทรงมันจะสูงกว่ากระติกปกติ เราไปวางไว้หลังเบาะคนขับอะไรแบบนี้ได้ แล้วก็ตัวซีลตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วก็คงคุ้นๆตากัน มันวางมาคล้ายๆซีลในประตูตู้เย็นที่ที่บ้านของพวกเราเรานี่แหละครับ ซีลมันจะแตกต่างจากตัวรุ่นธรรมดา มันเป็นลิ้นสองชั้นนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ ตรงเนี้ย จะเห็นว่ามันมี ยางตัวซ้ายตัวขวาแล้วก็มีร่องตรงกลาง แล้วเวลาเราปิดนะครับ มันจะมาลงกับสัน ตัวนี้พอดีเท่ากับว่ามันซีลสองชั้นนะครับ ทั้งในทั้งนอก แต่รุ่นธรรมดา ลักษณะมันจะเป็นโอริงกลมเฉยๆเพื่อกันน้ำ แต่อันเนี้ยจะเป็นซีลกันความเย็นออกโดยเฉพาะ แล้วก็วัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาว อันนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเปื้อนง่ายพอสมควร เพราะว่าผมลองเอาออกหน้างานจริงมาแล้ว มัน เนี่ยมีรอยบ้างเปื้อนบ้าง แต่ว่า โดยปกติของอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับ มันก็มีเลอะบ้างเปื้อนบ้าง ตรงนี้จะเป็นที่เปิดขวดขวดฝานะครับ เอามางัดตรงนี้ได้เลย รั้วแข็งแรงพอสมควร ผมเอา ถุงน้ำแข็งฟาดอยู่บ่อยๆ เพราะเราไม่ต้องไปหาที่เคาะตรงไหน เพราะรั้วรั้วเนี่ยแข็งแรงมากๆ แล้วก็ระบบล็อกก็เป็น ระบบล็อกเป็นระบบล็อกของ StackTECH ปกตินะครับ เหมือนกันกับกล่องทั่วไป ดูโดยรอบกันนะครับ ตัวสกรูตัวเนี้ยจะเป็นสแตนเลสและ จะไม่ใช่สกรูเหล็กธรรมดาแต่รั้วเนี่ยยังมีส่วนผสมของเหล็กอยู่นะครับ จะแม่เหล็กยังยังสามารถจับได้ปกติ เสาทั้งสี่เสานะครับ สามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้ คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของอุปกรณ์เสริมของทาง TOUGHBUILT ที่ใช้ร่วมกับ STACKTECH ได้แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับ ตัวเป็นม้วนผ้าตัวนี้ โดยการใช้งานของเขานะครับ ในชุดเขาจะให้ชิ้นนี้มาสองชิ้น ลักษณะนี้นะครับ และมี เสาตัว ก้านตัวนี้นะครับ สามารถยืดออกมาได้ เพิ่มความยาวสำหรับท่านที่ล็อกกับหน้ากล่องกล่องใบใหญ่นะครับ ที่เป็น ของ STACKTECH นะครับ กล่องใบใหญ่เราล็อกด้านหน้าก็ได้ ถ้าเราล็อกด้านข้างจะอยู่แบบนี้ เริ่มต้นของการใช้งานก็คือใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ หันด้านที่เป็นสีส้มขึ้นด้านบน เวลาใส่เราดันเข้านะครับ แล้วก็ กดเข้าไป ระบบล็อกก็จะล็อกติดกันกับรั้ว ใส่เข้าไปทั้งสองตัวให้เท่ากันนะ อ่าแล้วก็เราสามารถใส่ม้วนผ้าเข้าไปได้แหละ ม้วนผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าเช็ดมือเช็ดทำความสะอาดเป็นเกรด ฟู้ดเกรดนะครับ ใช้ในครัวเรือนได้ ตัวนี้ผมก็ใช้ติดกับกระติกน้ำแข็งเวลาออกแคมป์ใช้บ่อยมาก ม้วนหนึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับ สามารถเอาไปซักใช้ซ้ำเป็นเช็ดทำความสะอาดอย่างอื่นได้ แล้วก็เวลารั้วเราล็อกนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาชมระบบล็อกใกล้ๆนะครับ คราวนี้เรามาดูการทำงานของระบบล็อกรั้วของ TOUGHBUILT นะครับ ผมกดลงไป ข้างในจะเป็นชุดสปริงคอยถีบขาตัวนี้นะครับ เวลาปลดล็อกผมกดตัวสีเหลือง แล้วผมยกออก ม้วนผ้านะครับ เราจะเจอปัญหาอยู่บ่อย ไม่ว่าจะเป็นม้วนผ้าหรือกระดาษทิชชู่ มันวางไปเรื่อยๆ พอลมพัดมันจะไหลลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้คือการประยุกต์ใช้อย่างหนึ่ง คือ ผมจะยกตัวนี้ออกและผมวางผ้าไป เวลาผมยกไปไหน ทีนี้มันก็จะไม่หลุด เพราะว่ามันโดนล็อกไว้อยู่อย่างนี้นะครับ ถึงหลุดมันก็จะวิ่งอยู่ของมันแค่นี้ ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ลากพื้น ถ้าเราไม่ล็อกมันจะไหลลงไปพื้นง่ายๆเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ล็อกเหมือนกัน แค่นี้ครับ ระบบชุดล็อก และเราสามารถถอดออกไปใช้กับ การร้อยสายไฟท่อไฟสารพัดอย่างแล้วแต่ท่านจะประยุกต์ใช้ ผมเคยเอาไอ้รั้วเนี่ยมาตากเสื้อตอนที่มันเปียกก่อนที่จะเก็บก็เคยทำมาตอนไปแคมป์นะครับ ช่วยได้หลายงานเลย คราวนี้มาถึงชิ้นที่สองนะครับ จะเป็นตัวนี้จริงๆเป็นที่วางระดับน้ำแต่ว่า ถ้าเราใส่เฉพาะตัวฐานล่างของมันนะครับ มันสามารถเอาขนมมือถืออะไรพวกเนี้ยของชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาใส่ได้ ก็ถือเป็นการประยุกต์ใช้กับระบบ StackTech เหมือนกัน ปลดล็อกก็ง่ายครับ ก็การเอาเข้าเอาออกเนี่ยง่าย กดผมกดตัวด้านล่างนี่นะครับ มันจะถอยขึ้นไปแล้วเราก็ดึงออกมาปกติ วัสดุเขาทำมาดีนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นพลาสติกแข็ง หลังจากถอดดูแล้วมันเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ใส่สกรูเป็นสแตนเลสมา การฉีดขึ้นรูปวางกระดูกอะไรมาครบ บางส่วนที่ รับแรงกระแทกสูงๆ เขาก็จะฉีด ขึ้นมาเสริมกระดูกมาทุกจุดนะครับ ถือว่าแข็งแรงมากๆ แล้วก็ฉีดมาหนาด้วยครับ มาถึงชิ้นต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นรั้วสำหรับเก็บ Kryptek Kryptek ก็คือกระเป๋าช่างที่ผลิตมาโดย TOUGHBUILT เองนะครับ ตัวนี้มันจะแตกต่างกับชุดอื่นๆ ก็คือจะใช้เขี้ยวสองเขี้ยวตัวนี้นะครับ เกี่ยวเข้าไปที่รั้วในส่วนของ รั้วฝั่งช่องด้านนอก ทั้งสองด้าน แล้วเราก็เข้าเสร็จปุ๊บ ทั้งสอง ด้านนะครับ มันจะมีตัวเนี้ยสีเงินเงิน เราก็กดลงไปแค่นี้ครับ ล็อกแหละ แต่ Kryptek ตัวรั้ว Kryptek ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใช้งานจริงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาออกไปแคมป์มันมันไม่ได้ใช้ Kryptek เท่าไหร่ การปลดก็ปกติครับ ยกขึ้นเอาออกแค่นี้ครับ เสร็จแล้ว คราวนี้มาดูอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นนะครับ ที่ผลิตขึ้นมาโดย LiIndustries ตัวนี้ของเราผลิตขึ้นมาจะเป็นพลาสติกทั้งหมดจะไม่ได้เป็นอลูมิเนียมเหมือนอย่างของ TOUGHBUILT นะครับ ราคาก็จะ soft ลงมาหน่อย แต่การทำงานก็ยังทำงานเหมือนกันปกตินะครับ เวลาใส่เราก็ล็อกเหมือนกันกับ TOUGHBUILT ครับ เหมือนกันทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นถ้วยสำหรับใช้งานคู่กัน ผลิตขึ้นมาโดย LiIndustries เหมือนกัน โดยเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้ปึ๊บ มันก็ล็อกแล้วก็ปลดออกก็ดึงออกมาได้เลย หรือจะใส่ด้านบน ก็ได้ สำหรับบางรุ่นนะครับ มันจะใส่ได้เฉพาะด้านบน อันนี้อยู่ในระหว่าง ทดสอบปรับปรุงการใช้งานนะครับ เพราะว่าผมทำออกมาเอาออกไปแคมป์ผมเอาไว้วางขวดน้ำ ประมาณนี้ครับ หรือว่าจะใส่อย่างอื่นก็ได้ เหมือนอย่างเป็นขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ในนี้แล้วไปเททิ้งก็ได้ เป็นงานพิมพ์สามมิตินะครับ StackTECH Cooler Box ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนี้จะมีความจุ มากกว่าตัว เล็กของเขาอยู่พอสมควรเลย สามารถจุได้ สามสิบหก ลิตร เครื่องดื่มที่เป็นกระป๋อง ห้าสิบสาม กระป๋อง เก็บน้ำแข็งแบบเต็มกล่องนะครับ ได้ ห้า วันจนกว่าจะละลายหมด อ่า เรามาชมส่วนต่อไปก็จะเป็น ด้าน บนฝานี้นะครับ ที่จะแตกต่างกับตัวเล็ก ฝาตัวนี้จะมีซิลิโคนเป็นเกลียวปิดมาให้ทั้งสองด้าน ด้านในจะให้กล่องใสนี้มาเหมือนกัน แต่จะใหญ่กว่าใบเล็กมากๆ ใหญ่กว่าประมาณเกือบๆเท่าตัวเลยนะครับ สามารถใส่ของที่มีความยาวมากขึ้นได้ หรือใส่น้ำแข็งได้มากขึ้น และสิ่งที่ใบเล็กไม่ได้ ตัวนี้จะเป็นเขียงของ TOUGHBUILT ต้องผลักฝาไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเอาออก อ่า อันนี้จะเป็นเขียงสำหรับทำอาหาร เป็นฟู้ดเกรดนะครับตัวเนี้ย แล้วก็วางในกล่องได้อย่างนี้พอดี เหมือนสมมุติว่าในกล่องเราต้องการใส่ของที่มันยาวขึ้นเนี่ย เราเอาเขียงตัวนี้ขึ้นมาวางข้างบน แล้วก็เอากล่องใสตัวเมื่อกี้ออกไว้ได้เหมือนกัน การใช้งานนะครับ ของเขียงก็เป็นการใช้งานแบบปกติทั่วๆไปได้เหมือนกัน ด้านในนะครับจะมีระบบระบายน้ำเหมือนน้ำแข็งละลายแล้วมันเป็นน้ำเราไม่ต้องยกเทเพราะถังค่อนข้างหนัก แค่ยกไปแล้วก็ มาด้านนอก มาขันตัว เกลียวตัวนี้นะครับ ขันตัวนี้เพื่อระบายน้ำออกได้เลย ตัวนี้จะเป็นเกลียวตัวผู้ตัวเมียเป็นจุกฝาถังปกติ มีสลิงป้องกันหายมาให้ ใช้เสร็จก็ปิดไว้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดฝาถังก่อนนะครับ แล้วก็เรามาดูส่วนรอบๆ ตัวนี้จะเป็นแร็คเหมือนปกติมีที่เปิดขวดให้เหมือนกับใบเล็กและตัวด้ามจับมาเป็นสีดำ ค่อนข้างจะช่วยลดความสกปรกหลังแบบเวลาเรายกนะครับ บางครั้งมือเปื้อน ลดความเปื้อนที่กล่องได้ดีเลย เพราะว่าสีขาวเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเปื้อนง่าย แต่วัสดุเขาก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เราแค่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกได้ปกติ แล้วก็เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างจะเหนียวทนทาน ต่อสภาพแวดล้อมมากๆ ใช้น้ำยาทำความสะอาดพวกซันไลต์อะไรพวกนี้ที่เราทำความสะอาด ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนได้ปกตินะครับ ตัวนี้ฐานของเขานะครับ ด้านล่างอ่ะวางไว้แข็งแรงมากๆ นี่จะเป็นด้านล่างนะครับ เพื่อนจะเห็นว่าเขาวางกระดูกมาเยอะ แล้วก็สกรีนทัชบิว ด้านล่าง และตัว ล็อกก็ยังเป็นสีขาวอยู่ ตัวล็อกตัวนี้นะครับยังเป็นสีขาว ค่อนข้างจะคุมโทนขาวตามแนวของ วัสดุที่เป็นฟู้ดเกรดนะครับ ครับ ก็อุปกรณ์เสริมใส่ได้กับแร็กปกติ สามารถลองชมและตัดสินใจกันได้นะครับ ขอบคุณครับ